ประหยัดไปหนึ่งล้านสามแสนบาท โอ้โห ไปลองรถคันนี้มาแล้วนะ คือถ้าเราวิ่งช้าค่ะ เขาจะใช้เป็นระบบไฮบริด แต่ถ้าเราเหยียบเร่งเครื่องไปก็จะตัดเป็นระบบน้ำมันนะคะ แนนชอบมากนะคะในเรื่องของสีแล้วก็ detail รายละเอียดของเขานะคะ ส่วนตัวคอนโซลเนี่ยตัดด้วยสีดำอ่า แล้วรูปลักษณ์นะคะเขาดูกระทัดรัดแล้วแบบ detail ดีนะคะ ดูผู้ดีสุดๆ ที่เราบอกว่าตรงเนี้ยที่วางแก้วอ่ะมีลมเย็นด้วยเพื่อรักษาความเย็นของแก้ว ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมาก เขาพับเบาะลงได้ นั่งสบายมากแล้ว detail เขาสวยอะ่ะคือพับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะสำหรับคันนี้ถ้าเราเอาไป camping ก็คือเนี่ยพับไปเลย สามร้อยหกสิบ องศาวางหมอนแล้วนอนในรถได้เลยค่ะ คือบอกแล้วว่าแนนชอบรูปลักษณ์สี detail ต่างๆของเขาก็คือเป็นสีครีม คือชิลมากนอนในรถได้เลย เหมาะประหยัดน้ำมันไฮบริด Nissan X-Trail นะคะ สองจุดศูนย์ S Hybrid นะคะ ตัวนี้เป็นไฮบริดเลย เพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ กับไลฟ์สไตล์ของชีวิต ฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็กด repost คลิปนี้ให้แนนหน่อยนะคะ